โหอะไรอะโอ้ยห่างหายไปนานโหตายตายตายไม่ได้ห่างหายไปนานเกิน คิดถึงบ้างไหม Slender โอ้โห นะ ไม่ได้หรอกมันต้องคิดถึงกันอยู่แล้ว รอบนี้มึงมาโผล่ที่ไหนอะโหโรงพยาบาลร้างไง Sanatorium ไง โธ่ไม่รู้อะไรซะแล้ว Slender อยู่ที่โรงเรียนกูเล่นในห้องคอมกูเล่นจนรู้หมดแล้วตำแหน่งมึงอะกระดาษโอ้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  กระดาษมึงอะอยู่ไหนรู้หมดโอ้ไม่ได้หรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกแหลกได้ไงวะ โอ้ไปเลยไปเลย ไม่ได้หรอก โอ้เนี่ยโอ้ นะฮะ นะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมโอ้โหห่างหายไปนานมากๆมากๆสุดๆไปเลยนะ โอ้โห ไม่ได้ครับ ระดับนี้แล้ว ระดับนี้แล้วต้องไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ภูมิคุ้มกันกูเยอะ โอ้โห ในนี้ต้องมีแน่นอนครับ มันไม่มีวะ โธ่ แค่นี้เองกลัวอะไรนักหนา อู้ อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นยูใช่ไหมโอ้ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยไม่อยู่แล้วเฮ้ย โอ้โห โอ้พี่สิงห์โอ้โห คือผมโหลดแมปใหม่มาแล้วเรียบร้อยครับ แต่ว่า เดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวเอาไว้ลุยกันทีหลัง Took my girl โว้ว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 พี่สิงห์ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ เอ้า ห้องน้ำ เย่โอ้เย่ห้องน้ำ โว้วโว้ว ฮัลโหล ฮัลโหล toilet no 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 what the fuck no no smoking แล้วใครจะมา smoking ในนี้ไม่มีหรอก ใครจะเอาอารมณ์มาดูดบุหรี่โดเอ้ย ไปเลยครับผม โอ้โหในนี้ไม่มีฮะ ตายตายตายไม่ได้หรอก ต้องเดินต่อไปครับ โว้วโอ้มาซักผ้าใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกเลยไหมเฮ้ยไม่เอาเฮ้ย เดินต่อเดินต่อ โอ้โหอย่าแหลกอย่าแหลกกลัวเหมือนกันนะเฮ้ย ไม่ใช่ไม่กลัว เฮ้ยแล้วที่เหลือมันอยู่ห้องไหนแล้วเนี่ย โอ้โห เย่เย่เย่ โอ้เสียงเสียงไม่จริงไม่จริง โอ้อะไรเนี่ยมันก็ได้แค่นี้แหละวะโอ้ยตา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 ย โดท้าทายเลยเนี่ยออกมาเฮ้ยชึบอุ้ยอู้อู้ อู้ อู้ไม่เอาโอ้เฮ้ยโอ้ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก โอ้นี่อีกใบหนึ่งโอ้ปั๊บ6ใบครับไม่ได้ไม่ได้ อีกแค่2ใบเท่านั้น ต้องไปหาให้เจอ ผมจะไม่หันหลังอีกต่อไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ เร็วเลยเร็วเลยมันอยู่ไหนบ้างเนี่ย โอ้ what the fuck ออกไปจะเจอไหมเนี่ยอู้ฮูไม่เจอ ไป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  เฮ้ยชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปอน นี่เราเดินวนมาที่เดิมหรือไม่ อู้ อู้ เสียงกูว่าแล้ว อู้ อู้ อู้กระดาษกระดาษอยู่ไหนอู้ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เรายังไม่ได้เดินตรงไปเลยใช่ไหม เฮ้ย เย็ด ห้องอะไรเนี่ย เจ็ดใบที่7เอ้ยอีกใบเดียวเท่านั้นแหละ โอ้เสียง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  พ่อมึงพ่อมึง อีกแค่ใบเดียวอ้ายเสียงแม่งสัตว์ โอ้ยเสียงอ้าย ท่านผู้ชมน่ากลัว เอ้ยผมไม่เคยเก็บได้7ใบเลยเนี่ยเสียงไม่อย่างน่ากลัว โอเคครับโอ้โหแค่เสียงแค่นี้ กลัวทำไมเนี่ยตายตายตายไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันโอ้มันยังไงมันก็แค่เสียงโอ้โหป๊อตไปได้นะฮะ แค่เดินต่อไปนะครับผม เฮ้ยผมว่า ทำไมตัวผมมันพึมพำพึมพำอะไรสักอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แค่ใบเดียวเท่านั้น เรามาลุ้นกันว่าเราจะเก็บได้ไหม เฮ้ยพี่สิงห์ พี่สิงห์ช่วยผมด้วยผมกลัวเสียง โอ้โหเฮ้ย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 เอาหายไปแล้ว อู้ เออหายไปอู้ผมจำได้ว่าอีกห้องหนึ่งมันเป็นเครื่องเหมือนเครื่องจักรอะโอ้โหมันอยู่ไหนอะจำไม่ได้ ไปไปวิ่ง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  เอ้ยเอ้ยใกล้เจอยังวะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นอย่าพึ่งโผล่มา อีกแค่ใบเดียวเองเฮ้ยติดเก้าอี้สัตว์ นี่ โอ้กินไอติมกันไหมเนี่ยโอ้โห ไม่กินหรอกไม่มีอารมณ์นะฮะใครจะบ้ากินไอติมตอนนี้ ไปครับไปครับ อู้ อู้ อู้แม่เจ้าอีกแค่ใบเดียวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ไอแห้ง โอ้ได้ตั้ง7แผ่นนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ continue fucking no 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 ออกไปดิ โอเคครับ เดี๋ยว part หน้า จะมาเป็นด่านในนั่นอะไรวะ Sanatorium แล้วเจอกันชูบ๊ายบาย